มีอะไรกับผู้ชายนะคะ แล้วฝ่ายชายเนี่ยเจ็บอวัยวะเพศมากนะคะ เพราะว่าตัวของเราเองฝ่ายหญิงเนี่ย ช่องคลอดฟิตมากตอนตอนสอดเข้าไปหรือเปล่า มันเลยทำให้เจ็บแบบปวดกล้ามเนื้อ เจ็บแต่ว่าไม่แสบนะ ใส่เจลแล้วนะคะ แต่ก็ตอนขมิบก็ยังเจ็บอยู่นะคะ จะทำยังไงไม่ให้แฟนเจ็บน้องชาย
ไม่
อืม
ไม่น่าเกี่ยวนะหมอว่ายังไงไปปรึกษาให้คุณผู้ชายไปปรึกษาคุณหมอระบบทางเดินปัสสาวะคุณหมอยูโรไหมคะเพราะปกติอ่ะมันกล้ามเนื้อผู้หญิงมันไม่ได้แข็งเป็นหินขนาดนั้นนะคะ
อืม อืม
เออเนาะแล้วกล้ามเนื้อส่วนใหญ่มันอยู่แค่ตรงตรงอุ้งเชิงกรานรอบๆอ่ะ
ค่ะค่ะ
มันมันมันไม่ได้แบบ เป็นเหมือนแท่งเหล็กท่อสูบอะไรสักอย่างที่มันจะทำให้เกิดการเจ็บปวดขนาดนั้นยกเว้นบางกรณีที่แบบปวดกล้ามเนื้อมันเกร็งมากที่เขาเรียกภาวะจิ๋มล็อกอันนั้นนะแต่อันนั้นมันก็จะเป็นในลักษณะที่ว่ามัน
อืม
เกร็งแน่นจนไม่สามารถสอดใส่ได้เลยมันซึ่งมันเป็นอีกกรณีหนึ่งเลยค่ะหมอว่าไม่น่าไม่
ค่ะ
ลองให้คุณผู้ชายไปปรึกษาคุณหมอยูโรดูดีกว่าว่าเอ๊ะมันมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าที่ทำให้มันมีความไวต่อสัมผัสในบริเวณนั้นเนาะ
อืม
รักคืออะไร